Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบว่าใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะ ให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีพฤษภนะคะ The Sun Queen of Swords Judgment The Hangman The Hermit นะคะ โอเค มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ก็คือไพ่ The Sun ในอดีตของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะ ต้องเคยคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่เขามีคนรู้จักมากหน้าหลายตา หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภเองที่เป็นฝ่ายที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่โมเมนต์หรือว่าเวลาที่อยู่กับแฟนหรือว่าคนรักจะทำตัวเป็นขี้อ้อนนิสัยเด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แถมหน้าเด็กตลอดเวลาด้วย แล้วก็อยากเห็นตัวเองนั้นดูเด็กดูอ่อนเยาว์นะคะ ไม่อยากเห็นตัวเองนั้นแก่อะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นคู่รักของชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ ไพ่มันสามารถสลับกันได้ในเรื่องราวนี้นั่นเองนะคะ และในอดีตอาจารย์ขอเมาส์นิดนึง ชาวราศีพฤษภนะชอบดูดวงมาก นะคะ หมอดูไหนเด่นหมอดูไหนดีไพ่ยิปซีไหนดีเนี่ยติดตามหรือว่าอาจจะไปดูดวงนะคะ ชอบในเรื่องของ เอ่อพยากรณ์นะคะ สิ่งที่อยากรู้ล่วงหน้าว่าเอ๊ะในอนาคตฉันจะเป็นยังไง ฉันจะตัดสินใจหรือทำอะไรนะคะ นะก็จะ ชอบในเรื่องของดูดวงนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือ Queen of Swords นะคะ ในอดีตผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้น คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ รวมถึงคนรักด้วยนะคะ ถ้าคุณมีความรัก คนรักของคุณจะต้องให้เกียรติคุณ จะต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อเช่นเดียวกันนะ อาจารย์ถือว่าค่อนข้างที่จะมีอีโก้ระดับหนึ่งเลยนะ นะคะ และผู้ชายชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่อาจจะมีฐานะที่แตกต่างกับคุณ เธออาจจะเป็นมีเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการของเธอเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าอาจารย์เห็นจากภาพนะเธอเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ ของเธอเองแล้วก็มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง เวลาหน้านิ่งๆเนี่ยเธอดูดูอย่างนะ แต่ว่าเวลาเธอพูดเวลาเธอยิ้มเนี่ยเออโลกนี้มันก็สดใสเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคไพ่ในอดีตใบต่อมา Judgment เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภบางทีคุยกันทุกวัน คุยกันได้ทุกเรื่อง ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง แต่ว่าไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นอยู่ในสถานะความสัมพันธ์อะไรกัน แบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทวงถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าเออตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันอะไรประมาณนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าเออมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะชัดเจนนะคะอยากจะคอมมิตเมนต์แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่สามารถที่จะบอกได้หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะมีเรื่องกวนใจในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์อยู่พอสมควรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะและมีบางคู่ที่ศึกษาดูใจคบกันอยู่ก็มาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hangman นะไพ่ใบนี้นะคะเหมือนว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่เสียสละความรู้สึกตัวเองนะเสียสละทั้งเวลาเสียสละทั้งความรู้สึก ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจแค่ไหนคุณก็สามารถให้โอกาสให้อภัยเขาได้ตลอดนะคะเนื่องจากอยากจะรักษาสถานะความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเอาไว้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะสำหรับไพ่ The Hangman จะเป็นแบบนั้นนะคะก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะให้อภัยเขาได้นะอะไรประมาณนี้อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยอะไรประมาณนี้นะคะและสำหรับคู่ใดที่เป็นครอบครัวกันแล้วเป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีหนี้สินผูกพันกันหรือเป็นการสร้างหนี้ขึ้นมาร่วมกัน ก็ได้เช่นเดียวกันนะอาจจะเป็น หนี้จากการสร้างบ้านร่วมกัน ซื้อรถร่วมกันหรือทำอะไรธุรกิจร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะเนื่องจากเป็นสังคมเนื่องจากเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างที่เป็นคนโลกส่วนตัวสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษนะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ เวลาเข้าสังคมหรือเข้าสังคมที่แบบเจอความวุ่นวายในเมืองอะไรประมาณนี้จะไม่ชอบแล้วก็วางตัวไม่ถูกด้วย นะคะจะเป็นคนที่สบายใจมากกว่าเมื่ออยู่กับตัว ตัวเองหรือว่าอยู่แบบสันโดษอยู่แบบที่เงียบๆอะไรประมาณนี้และมีชาวราศีพฤษภหลายคนนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะออกบวชไปถือศีลกินเจอะไรก็แล้วแต่นะคะเนื่องจากว่าอยากจะปลีกวิเวกนะคะอยากจะอยู่สถานที่เงียบๆก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะแล้วก็ราศีกันนั่นเองนะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบัน ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Page of Pentacles The Fool Knight of Pentacles สี่ไม้ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยก็คือ Page of Pentacles ในช่วงปัจจุบันนะคะของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะ หรือจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะที่จะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะขอโอกาสกลับมาคบกันกลับมาคืนดีกันได้ไหมให้โอกาสอีกได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะเป็นการอ้อนวอนเป็นการง้องอนกันอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นบุตรบริวารนะคะของชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนี้ที่รู้คุณค่าของเงิน นะคะรู้จักเก็บหอมรอมริบรู้จักทำมาหากินตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้หรือรู้จักเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ได้นั่นเองนะคะถือว่าเป็นอภิชาตบุตรนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับคนที่มีมีลูกบริวารนะคะในช่วงนี้ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้นะเหมือนเป็นการเดินทางอิสรภาพเสรีนะคะ ไม่มีอะไรมาปิดกั้น ชาวราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะไพ่มันสามารถสลับกันได้ในเรื่องราวนะคะ ก็เป็นฝ่ายที่รักอิสระ รักความเจ้าสำราญชอบการเดินทางชอบแนว adventure นะคะในช่วงนี้จะมีการเดินทางมาบ่อยๆและไม่ชอบให้แฟนมาบังคับควบคุมชีวิตหรืออะไรยังไงเงี้ย นะคะหรือจะโทรตามโทรจิกอะไรตลอดเวลาเงี้ยจะไม่ชอบ นะคะ นะจะเป็นแบบนี้นะ และชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนี้ถ้าใครวางแผนว่าอยากจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือไกลถึงต่างประเทศก็มีนะคะ ก็มีโอกาสจะเป็นไปได้มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ว่าแฟนหรือคนรักนะคะที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศมีโอกาสที่เขาจะได้เดินทางมาหาชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาก็เป็น Knight of Pentacles นะไพ่ใบนี้นะในความรักความสัมพันธ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้นั่นเป็นคนที่ทุ่มเท นะคะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักมากๆนะคะเวลาเจ็บจึงเฮิร์ตจึงเจ็บมากกว่าคนอื่นเขานั่นเองเพราะว่ามีอะไรก็ทุ่มหมดหน้าตักไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ ในช่วงปัจจุบันนี้ถ้าชาวราศีพฤษภอยากจะลงทุนอะไรอาจารย์เห็นว่ามันไม่มีไพ่ดาบก็ถือว่ามีการลงทุนก็ ถือว่าราบรื่นดีประสบความสำเร็จและก็คุณอยากจะลงทุนเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จบางคนอาจจะลงทุนในที่ดินนะคะบางคนอาจจะมีการลงทุนในอสังหาริมอสังหาริมทรัพย์นะคะโอ้ลิ้นพันกัน แล้วก็บางคนจะมีการสร้างบ้านหรือมีความฝันว่าอยากจะสร้างบ้านสักหลังนึงนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะต่อมาด้วยไพ่สี่ไม้นี้เลยนะคะคือความมั่นคงนะคะสี่เสาที่เห็นนี้น่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางคนอาจจะทำธุรกิจจากห้องเช่าเล็กๆมาเปลี่ยนเป็นตึกแถวมีกิจการใหญ่โตมากยิ่งขึ้นขยับขยายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแสดงถึงความมั่นคงในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะต่อมานะคะก็คือ Queen of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภก็บอกให้รู้ว่าผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่รสนิยมดี นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบลงทุนชอบเก็บเงินทำงานเก็บเงินนะคะแล้วก็อาจจะมีการช้อปปิ้งนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขซื้อความสุขให้กับตัวเองก็มีนะคะในบางครั้งแต่คุณเป็นคนที่เลือกแล้วก็เป็นคนที่รสนิยมดีอยู่พอสมควรเวลาที่คุณมีความรักหรือใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณจะมองโดยองค์ประกอบโดยรวมว่าเขานั้นอาจจะสามารถดูแลคุณได้ไหมฐานะทางสังคมเขาเป็นยังไงฐานะทางครอบครัวฐานะทางการเงินฐานะทางหลายๆอย่างนะคะแวดล้อมหลายๆอย่างเลยก่อนที่จะตัดสินใจเป็นแฟนกันหรือว่าจะคบกับใครสักคนหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณเห็นว่า ความรักนั้นมันกินไม่ได้นั่นเองต้องต้องดูองค์ประกอบโดยรวมด้วยนั่นเองนะคะและไพ่ใบนี้ผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะจะได้มีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่าคุณหรือเธออาจจะ เป็นนักลงทุนนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะเธอชอบในเรื่องของการลงทุนเพื่อเก็งกำไรหรือว่าเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่เธอเป็นคนที่รสนิยมดี นะคะคุณจะคบกับเธอหรือจะพิสูจน์ความรักอะไรสักอย่างคุณต้องทำตัวคุณนั้นให้มีความมั่นคงหรือฐานะนั้น เขาเรียกว่าเท่าเทียมกับเธอหรือทำให้เธอรู้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะดูแลเธอได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะเธอถึงจะเปิดใจหรือจะคบกับคุณนะคะในช่วงนี้ก็จะรักกับคนที่ค่อนข้างฐานะต่างกันหน่อยนะคะโอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะส่วนใหญ่แล้วคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟนั่นเองนะธาตุดินค่อนข้างเยอะนะ ต่อมา เป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Pentacles ห้าถ้วย สิบดาบ สี่ไม้ และก็ต่อมาด้วยแปดไม้นั่นเองนะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกก็คือ Knight of Pentacles เวลามีความรักนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพฤษภมักที่จะทุ่มเททุ่มเทแรงกายแรงใจทุ่มเทเวลานะคะทุ่มเทความรักให้กับคนคนนั้นนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักอยู่พอสมควรนะกล้าที่จะรักกล้าที่จะเจ็บนะโอ้โหค่อนข้างทุ่มทุนอยู่พอสมควรนะคะและในเรื่องของการลงทุนอาจารย์รู้สึกว่าถ้าในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะคะถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรนะค่อนข้างที่จะมีการผันผวนแปรผันได้ง่ายมากนะ ควรที่จะลดการลงทุนลงหรือว่าชะลอการลงทุนไปก่อนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียมากจนเกินไปบางทีคุณอาจจะ ใจร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมา เป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์คือชาวราศีพฤษภนี่แหละหรืออาจจะเป็นคู่กรณีของชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะที่รู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลง หรือมันจบลงไปแล้วก็ได้ แล้วก็มานึกเสียดายเสียใจ เอ๊ะ ตอนมีเขาอยู่เราน่าจะดูแลเขาดีกว่านี้ เราน่าจะมีเวลาให้เขามากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้นึกถึงภาพวันวานนะคะ เพิ่งรู้ตัวว่าเขาสำคัญก็ในเมื่อที่ไม่มีเขาแล้ว หรือกำลังจะเสียเขาไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ และมีบางคู่ที่ต้องเลิกลากันไปแบบงงๆ เป็นการขาดการติดต่อกัน หรืออาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ต่างจังหวัดบางคู่ต่างประเทศกันไปเลยก็มีนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สิบดาบ ไพ่สิบดาบในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพฤษภนั้นบอกให้รู้ว่าการที่คุณไว้ใจใคร หรือมักที่จะ ได้ผลตอบแทนกลับมาคือความผิดหวังคือความเสียใจ นะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันคุณไม่ควรที่จะทุ่มใจให้กับใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรที่จะไว้ใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ถือว่าเป็นไพ่เตือนที่ดีมากๆนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ ก่อนที่จะถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ และนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่ามีโอกาสที่จะโดนหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจ หักหลังจากคนที่คุณรักเองนะคะนะ การลงทุนก็ไม่ควรที่จะลงทุน เพราะว่ามันได้ก็ไม่คุ้มเสียเลยจริงๆนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเกิดอาการปวดหลังนะคะ หรืออาจจะ ถึงขั้นผ่าตัดเลยก็มีนะในช่วงของ เอ่อเดือนพฤษภาคมนี้นะคะนะยังไงก็ระวังด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพเนาะ ต่อมาคือไพ่สีไม้นะคะ ไพ่สีไม้คือความมั่นคงเหมือนเป็นเสาสี่เสาที่มีการสร้างบ้านนะคะ และก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภในใจลึกๆนะ มีความฝันนะคะ อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือฝันอยากจะมีบ้าน อยากจะมีอสังหาริมทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ที่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากแล้วอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งหรืออยากจะสร้างบ้าน นะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ และคุณจะ ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ไปถึงวันนั้น วันที่มีความมั่นคงหรือสัญลักษณ์ของความมั่นคงของคุณนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามีบางคนนะคะที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ มีบางคนที่จะลงเสาเอกเสาโทหรือเกี่ยวกับการสร้างบ้าน ประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ต่อมา ใบสุดท้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม คือไพ่แปดไม้นั่นเองนะคะไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภเองนะคะ การที่คุณมั่นใจอะไร การที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วแหละ เขาก็รักฉัน ฉันก็รักเขา น่าจะมีความมั่นคงกันในระดับหนึ่งแล้ว แต่คุณหารู้ไหมว่าไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ขอให้คุณเผื่อใจเอาไว้ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ตราบใดที่เวลายังไม่หยุดนิ่ง ขอให้คุณเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ นะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้ บางทีอาจจะมีการย้ายงานย้ายที่ทำงานใหม่กระทันหัน หัวหน้าย้ายคุณไปอยู่ที่ต่างจังหวัดที่นั่นที่นี่ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ขอให้คุณเผื่อใจ เผื่อไว้รักตัวเองบ้างนั่นเองนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะ โอเค ในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของไพ่สรุปนะ ให้กับชาว ราศีพฤษภนะคะ สองดาบ Knight of Cups และก็ Page of Wands นะ โอเค มาดูกันที่ไพ่สองดาบนะ ไพ่สองดาบคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องเป็นคนที่ต้องมีโลกสองใบแน่เลยอะนะคะ หรืออาจจะมีการคบกันกับอีกคนนึงนะคะ แล้วก็ยังมีอีกคนนึงเผื่อไว้นะ เหมือนมีโลกสองใบนะคะ แล้วก็ไม่ยอมเลือกใครสักคนหนึ่งด้วยนะ ปิดหูปิดตา จะคบกับคนทั้งสองคนเนี่ยไปพร้อมๆกันเลย อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทำให้อาจจะเกิดเป็นกรณีของรักสามเศร้าได้ แต่นะคะ จะไม่เรียกว่ารักสามเศร้า ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ยังไม่รู้ตัวว่าเออแฟนหรือว่าคนรักเรานอกใจหรือแอบไปมี อีกคนนึงทำให้มีโลกสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังเรียกว่ามันเลือกใครไม่ได้นะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จึงอยากจะคบกับคนสองคนนั้นไปนานๆไปพร้อมๆกันแบบนี้ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ ความรักแบบนี้ ต่อมานะคะก็คือ Knight of Cups ไพ่ใบนี้ใครที่รอคอยว่าเมื่อไหร่คนที่ใช่ คนที่กำลังจะเข้ามาจีบ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเมื่อไหร่จะเข้ามา มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มาจากทางไกล อาจจะเป็นต่างจังหวัด หรือบางคนต่างประเทศเลย ก็มีนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะ เขาเป็นคนบุคลิกดีนะ แล้วเขาเป็นคนที่ ถึงแม้จะไม่ได้แบบ เข้ามาแบบ เอ่อเร่งด่วนหรือไม่เข้ามาแบบจู่โจมอะไรประมาณนี้ แต่เขาจะค่อยๆเข้ามาเพื่อที่จะมาจีบมาทำความรู้จักมาอะไรประมาณนี้ค่อยๆเป็น step step ไปนั่นเองนะคะ แต่ไพ่ถ้วยคือสัญลักษณ์ของความรักความรู้สึกครอบครัวนะคะ ยังไงเขาก็มีความรู้สึกความรักพื้นฐานนั้น จะมอบให้กับคุณอยู่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค ยังไงก็รอคอยดูนะคะ ต่อมาเป็น Page of Wands ไพ่ใบนี้สำหรับใครที่มีคู่นะคะที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการเรียน ถ้าเขายังเรียนนะ เขาจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงาน ถ้าเขาทำงานแล้ว ถือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเกินตัวเกินวัยของเขามากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปนะคะ ถือว่าเขามีความรับผิดชอบนะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยหรือทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยก็ได้ ทำให้เขาเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่ง และสำหรับใครที่มีบุตรบริวารนะคะ ในช่วงนี้ลูกของคุณก็มีความรับผิดชอบในการเรียนหรือว่าเป็นคนที่เรียนเก่งก็ได้นะคะนะโอเค นี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวก ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ